สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Style ค่ะ
สวัสดีครับ ซูเปอร์สตาร์นะครับ
กับเราสองคนนะคะ เปเป้ แมงโก้ และพี่
เอ็ดดี้คมนพรัตน์นะครับ
ใช่ค่ะพี่
น้องเปเป้ก็ตรีราชาตรีเพชรสมาคุณครับ
ตรีเพชรสมาคุณค่ะแน่นอนนะคะว่ารายการของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปค้นหาแรงบันดาลใจจากทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายของใครค่ะ ที่อยู่บนพื้นที่ไหนก็ตามบนโลกนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวดีนั้น คุณก็จะมาอยู่ในรายการของเรา และเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นต่อไปค่ะ
ไม่เฉพาะในต่างประเทศเท่านั้นนะครับคนที่แต่งตัวดีในบ้านเราด้วยนะครับที่เราก็จะนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในรายการ
ค่ะ
Super Style รวมถึงการอัปเดตข่าวคราวในแวดวงแฟชั่นทั้งไทยและก็เทศนะครับเรียกได้ว่าชมรายการของเราแล้วไม่ตกยุคตกสมัยแน่นอน
ใช่ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตหรือว่าไปเป็นแรงบันดาลใจนะคะ จากทั่วโลกจากท้องถนนนะคะเราก็ขออัปเดตแฟชั่นใหม่ๆที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ของวงการแฟชั่นโลกกันก่อนนะคะ กับช่วงแรกช่วงนี้ค่ะ Fashion Greeting ค่ะ
Greeting ครับ
จะว่าไปแล้วนะคะ เรื่องของเทรนด์แฟชั่นก็หมุนวนเปลี่ยนไปตลอดเวลานะคะ แล้วแต่ว่าอะไรจะอันเก่าบางทีอาจจะกลับมาฮิตใหม่บางทีก็อาจจะมีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆกลับขึ้นมา
ใช่
และในวันนี้เราสองคนนี่แต่งตัวธีมอะไรกันคะเนี่ยพี่เอ็ดดี้
อันนี้เป็นช่างซ่อมท่อนะครับอันนี้
<laughs> ไม่ใช่ เป็นช่างเครื่องบนเครื่องบินหรือเปล่า
ช่างเครื่องบินก็ได้
ดีกว่าดีกว่านะ ดูดีกว่าเยอะ
เขาเรียกว่าจัมสูทนะครับจัมสูทหรือว่าชุดติดกันหรือว่าที่คนไทยหลายๆคนชอบเรียกว่าชุดหมีก็ได้ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเป็นเทรนด์ที่เป็นยูนิเซ็กไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงก็หรือไม่ชายไม่หญิงก็ใส่ได้เช่นกันเป็นเทรนด์ที่ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลย
<laughs> ค่ะ ใส่ได้หมดเลย
สุนัข ยังใส่ได้เลย
ใส่ได้เหรอ มันจะเอาขาใส่เข้าไปไง
ได้ก็เวลา ใส่ได้ก็ใส่ได้ทั้งขาหน้าขาหลังไงคือเป็นเทรนด์แฟชั่นที่คลาสสิกจริงๆครับ
<laughs> โอเคค่ะ แล้วก็มีแอบมีลายเสือมานิดนึงแจมนะคะ เพื่อจะให้เข้ากับเป้ค่ะ
ฮะ
เพราะว่าวันนี้เราสองคนก็แต่งเป็นสไตล์แบบว่าออกเป็นป่าๆหน่อย
ใช่
เป็นเสือดาวแหวอะไรอย่างเงี้ย
นิสัยไม่เหมือนสัตว์ป่านะ
ไม่เหมือนค่ะ เป็นใส่แค่เฉพาะการแต่งกายเท่านั้นนะคะเอาละค่ะ
ฮะ
วันนี้นะคะก็แน่นอนค่ะว่าแฟชั่น greeting ของเรานะคะ ก็จะนำเสนอเทรนด์ที่กำลังมาแรงอยู่ตอนนี้ในวงการแฟชั่นโลกเริ่มจากพี่เอ็ดดี้ก่อนค่ะ
ครับ
เอาอะไรมาให้ดูคะวันนี้
ครับวันนี้ก็เป็นเรื่องของนางแบบ ปกติก็จะมีเรื่องของนางแบบมาให้ชมกันบ่อยๆนะครับแต่ว่า
ค่ะ
นางแบบวันนี้เธอไม่ธรรมดาเพราะว่าเธออายุถึง47ปีแล้วนะครับ
ทำไมอ่ะ 47 ยังเป็นนางแบบอยู่เหรอคะ
47 ปีแล้วยังเป็นนางแบบอยู่ที่สำคัญคือเธอแบบมาแบบนุ่งน้อยห่มน้อยด้วยวันนี้
เอาต้องไปดูซิว่าผู้หญิงอายุ 47 นั้นจะใส่นุ่งน้อยห่มน้อยแล้วออกมาดูดีขนาดไหนนะคะ กับภาพนี้ค่ะฮะ
ครับ
นี่ 47 แล้วเหรอ
ใช่แล้ว 47 แล้วเธอคือนางแบบแอล แมคเฟอร์สันนะครับจากออสเตรเลียก็คือ ในอดีตเนี่ยเมื่อยุค 80 เนี่ยเธอเป็นนางแบบที่เรียกได้ว่าเขาขนานนามเธอว่าเป็น The Body เพราะว่าเขายกย่องว่าเธอนั้นเป็นนางแบบที่มีหุ่นหรือว่ารูปร่างนั้นดีที่สุดในโลกเลยทีเดียวครับ
โอ้โห เชื่อแล้วค่ะ แต่คือแอลเนี่ยไปรู้จักมานานแล้ว แต่ว่าบางทีเราก็ลืมว่าเธออายุเท่าไหร่
ใช่
เพราะว่าเธอ
47 แล้ว
โผล่มาทีไรหรือว่าเธอเห็นเธอทีไรเธอก็ดูสวยตลอด ก็คิดว่าเธอแค่30 กว่าๆหรือเปล่า
<laughs>
แต่จริงๆนั้นเธอ 47 แล้ว
ใช่ เป็นการถ่ายแฟชั่นครั้งล่าสุดของแอลนะครับใน Love Magazine ครับซึ่งก็ให้เห็นนะครับว่าเธอนั้นยังรักษารูปร่างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและที่สำคัญ Love Magazine ฉบับนี้เป็น
อื ม
ฉบับที่ว่ากันถึงแฟชั่นฤดูหนาวแต่กลายเป็นว่า
อ๋อ
แฟชั่นเนี่ยกลับให้เธอนุ่งน้อยห่มน้อยมากๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าเธอไม่หนาวหรืออย่างไรนะครับจริงๆเป็นแฟชั่นฤดูหนาวก็ดูอบอุ่นช่วงบนนะเพราะช่วงบนเป็นเสื้อคอเต่าปิดมิดชิดแขนยาวแต่พอมาข้างล่างอ้าวกางเกงขาสั้นกางเกงจีนขาสั้นจริงๆแล้วน่าจะเหมาะที่จะใส่ฤดูร้อนมากกว่านะ
<laughs> อืม ค่ะ ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเอาแค่ธีมข้างบนก็พอข้างล่างก็ขอโชว์
ฮะ
The Body เธอสักนิดนึงเพราะว่าเธอก็ยังฟิตเปรี๊ยะนะคะกลับมาถึงแม้ว่าจะ47ปีแล้วแต่ว่าสไตล์ของแฟชั่นก็ดูย้อนยุคหน่อยเนาะดูจากทรงผมใช่ไหม
อา อืม <chuckles> ใช่ๆยังมีอีกรูปหนึ่งนี่ใช่ไหม
มีอีกใช่ไหมคะเอามาให้ดู2 รูปค่ะแอลแมคเฟอร์สันอีกรูปหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะรู้สึกว่าเธอเนี่ยจะเป็นนางแบบอีกคนหนึ่งที่ได้รับการกล่าวขวัญมากๆเลยว่าหุ่นดีจริงๆ
เอามาให้ดู2 รูปใช่ไหมรูปของแอลแมคเฟอร์สันนะครับ อา ใช่เป็น The Body หรือว่านางแบบที่หุ่นดีที่สุดในโลกเลยนะครับเห็นไหมชุดนี้เธอจะ
อืม อืม
รัดรึง <chuckles> รัดรึงรัดทรวงมากเลยเห็น
เห็นหมด
รูปร่างได้อย่างชัดเจนนะครับว่าผู้หญิงว่าผู้
ไม่มันก็ดีไงจะได้รู้เลยว่า 47แต่ก็ยังเป๊ะอยู่
ว่าผู้ 47 นี่หุ่นดีจริงๆเป๊ะอยู่เป๊ะตลอดครับ
ค่ะแต่ว่าชอบมากเลยนะคะเพราะว่าแฟชั่นเซตนี้เนี่ยใช่มันจะดูเซ็กซี่แต่ว่ามันก็ไม่ได้โป๊เปลือยอนาจารนะมันเป็นแนวแบบว่าเป็นศิลปะมากกว่าว่า
ฮะ
ยังไงล่ะมันเซ็กซี่แต่ว่ามันเป็นเซ็กซี่แบบมีคลาสน่ะมันดูไม่โป๊
ครับ คือจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าแฟชั่นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้านะจริงๆแล้วแฟชั่นหมายถึงการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดูดีแล้วก็ฟิตเปรี๊ยะอยู่ตลอดเวลาด้วย
อื ม ค่ะโอ้โฮแต่ว่าก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเธอคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะหุ่นขนาดนี้ก็การปรากฏตัวล่าสุดใช่ไหมในนิตยสารของ Love
ครับ ครับ ล่าสุดเลย Love Magazine ครับ
อืมโอเค
47 ปีแล้วอย่าลืมอย่าคิดว่าเธอ25นะครับ <chuckles>
ก รุณากลับไปดูแล้วรู้สึกว่าจะต้องกลับไปทำอะไรสักอย่างกับรูปร่างตัวเองนะคะจะได้47แล้วขอแค่ครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะ
ดูภาพนี้อา ครับ อ๋อ
สำหรับ Elle Macpherson ค่ะอันนี้ก็เป็นของพี่เอ็ดดี้นะคะที่เอามาให้ดูกันค่ะสำหรับการอัปเดตนะคะการกลับมาครั้งล่าสุดของ
ครับโอเค
Elle Macpherson นางแบบที่ได้ชื่อว่าเป็น The Body ค่ะแต่ว่าสำหรับเป้นะคะในวันนี้ค่ะก็นำเทรนด์แฟชั่นที่กำลังมาแรงมากๆตอนนี้นะคะมาให้คุณผู้ชมได้เป็นทางเลือกเผื่อว่าจะอัปเดตกัน
ครับ อา เทรนด์ไหนครับวันนี้
อะไรที่มันเป็นแบบว่า Heavy Metal เห็นไหมแบบว่าที่มือเป้เนี่ยก็จะเป็น
โอ้
Heavy Metal ค่ะก็จะเป็นพวกโลหะพวกเหล็กที่มันดูหนักๆดูแบบว่าแกร่งๆหน่อยเหมือนเป็นสาวแกร่งนะคะซึ่งเทรนด์นี้กำลังมาแรงมากๆแล้วก็ไม่เคยตกยุคเลยที่เมืองนอกเดี๋ยวภาพขึ้นมาให้ดูได้เลยนะคะเป็นภาพที่เป้เอาตัวอย่างมาค่ะว่าเครื่องประดับที่เป็น
อืม ครับ
Heavy Metal นั้นเขาฮิตอะไรกัน
โอ้โฮ heavy จริงๆโซ่เต็มรองเท้าเลยครับเดินเดินไหวเหรอครับเนี่ย
Heavy ไหม <laughs> โอ้โหอันนี้เพื่อความงามค่ะก็ต้องอดทนนะคะ
อ๋อแต่สวยนะออกแบบสวยมากครับ
สวยสวยมาก รู้สึกว่า Heavy Metal นี่จะเป็นเทรนด์ที่เมืองนอกเนี่ยโปรดปรานเป็นพิเศษพี่เอ็ดดี้เพราะว่าบก.นิตยสารหลายๆคนเนี่ยนะคะที่ในวงการแฟชั่นเนี่ยเขาก็ชอบใส่สไตล์นี้บางคนเนี่ยยึดถือสไตล์นี้เนี่ยมาตลอดไม่เคยเปลี่ยนเลย
ครับ ครับ อันนี้เขาไม่ใช่นักโทษนะไม่ได้โดนโซ่ตรวนนะ
ไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าใส่ออกมาแล้วมันเพิ่มความเก๋ความคูลได้
ครับ
คือเครื่องประดับชิ้นเด่นแบบรองเท้าแบบนี้เนี่ยนะคะพี่เอ็ดดี้อยากจะบอกว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยใส่รองเท้าคู่นี้ปุ๊บเนี่ยข้างบนนี้ไม่ต้องใส่อะไรมากเลย
อืม
ชุดเรียบๆไปเลยนะคะเน้นที่รองเท้าเลย
ใช่ๆเพราะว่ารอง เท้าเด่นมากแล้วครับ
ใช่อย่าไปใส่อะไรตีกันอีลุงตุงนางเพราะมันอาจจะเยอะเกินไป
ครับ ครับ
แค่นี้ก็คือเอาอยู่เลย
คือข้างบนจะเป็นอะไรคือเราให้ดูแต่ภาพรองเท้าข้างบนจะเป็นอะไรนั้นคือคุณต้องไป เลือกสรรเอาเองว่าคุณจะใส่อะไรแต่ว่าที่เราแนะนำก็คืออย่าใส่ให้มากเกินไปเท่านั้นเองเพราะรองเท้ามันเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ Heavy Metal นะคะ เอามาให้ดูอีกรูปหนึ่งค่ะ พามาได้เลยมาได้เลย
ครับ
อันนี้เมื่อกี้เป็นรองเท้าใช่ไหม คราวนี้เป็นรองเท้าอีกเหมือนกัน แต่ว่าให้เห็นรายละเอียดนะคะว่าเทรนด์ของ
อืม
Heavy Metal เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ตอกหมุด มันจะเป็นสไตล์ใช้พวกโลหะ
อ๋อ
พวกเหล็กมาผสมผสานกับรองเท้าค่ะทำให้
ครับ
ดูอะไรนะ ส่วนมากพูดภัยขออภัยค่ะพูดผิด คือส่วนมากเนี่ยมันจะใส่คู่กันระหว่างหนัง
ครับ
นะใช้หนังผสมนะคะกับตัวของโลหะ
อืม
มันก็จะได้ทั้งกระเป๋าและรองเท้า
หนักไหมทั้งหนังและโลหะถ้าผสมกันเข้าไปขนาดนั้น <chuckles> ก็ต้องหนักเพราะว่ามันคือ
ก็น่าจะหนักนิดนึง
Heavy Metal หรือเปล่า
ใช่ <laughs> แต่ว่ามันฮิตมากมันฮิตมากคือเทรนด์นี้เนี่ยนะคะ
<laughs> ตามชื่อเออ เออ
โดยเฉพาะรองเท้านะ ถ้าใครใส่นะ รับประกันได้เลยว่าคุณเดินไปทางไหนมีแต่คนมองทั้งนั้น
ครับ โอ้
หรือบางทีบางคนอาจจะไม่เอาที่รองเท้าแต่ไปที่กระเป๋าแทน
ไม่มองไม่ได้ ครับเออใช้กระเป๋าก็ได้ก็อย่างที่ว่ากระเป๋าตอกหมุดเดี๋ยวนี้ก็อินแล้วก็ฮิตกันมากๆเลย
ที่บ้านเราก็ยังไม่หายฮิตเลยยังฮิตกันอยู่ต่อเนื่องเลย
ใช่ เป็นกระเป๋าหนังที่ตอกหมุดที่ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือว่าสีทองก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะ อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมั่นๆหน่อยนะ ใส่เป็นแจ็คเก็ตแล้วตอกหมุดก็เก๋
ครับ แจ็กเกตตอกหมุดโอ้ยิ่งเก๋หรือว่าเป็นแจ็กเกตยีนตอกหมุดก็ถือว่าเป็น Heavy Metal เหมือนกันครับ
ก็ได้ ใช่ค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ลุคที่มัน dark หรือว่าเข้มมากๆคุณต้องเป็นแจ็คเก็ตหนังสีดำ
ครับ แจ็กเกตหนังสีดำถูกต้องครับ
นั่นแหละมันจะดู heavy มากๆ เข้ากับยุค
เออ
80 ใช่ไหมช่วงนั้นที่เขาแบบว่าฮิตอะไรที่มันดูไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
แล้วก็ดูแหวกออกไป
ถอดเสื้อเอาไปชั่งกิโลขายได้เลยเพราะว่ามันหนักมากไงกิโล
<laughs>
ละกี่บาทก็ไม่รู้นะขายเสื้อเก่า <laughs>
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นเทรนด์นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะ ช่วง
Fashion Greeting ครับ
Fashion Greeting ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาของอีกช่วงหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
Global Street ค่ะ สำหรับช่วงของ Global Street เนี่ยนะคะพี่เอ็ดดี้ในทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะคะเราก็จะไปนำเสนอการแต่งตัวที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะของผู้คนทั่วโลก
ครับ ผู้คนที่อยู่บนท้องถนนจากทุกประเทศกันเลยทีเดียวแต่ว่าหลักๆจะมีอยู่4เมืองนะนิวยอร์กลอนดอนมิลานปารีสแต่ว่าบางทีก็จะมีเมืองอื่นๆแซมมาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าทำไมสีเมืองนี้ถึงต้องมีเยอะ
เพราะว่า4เมืองนี้เป็นเมืองที่มีงาน Fashion Week เดี๋ยวเดือนกันยายนนี้ก็จะเป็นช่วงของ Fashion Week แล้วก็คือ Fashion Week เนี่ยหลักๆจะจัดอยู่ที่4เมืองนี้ก็คือจะเริ่มต้นขึ้นที่นิวยอร์ก
ค่ะ
ไปที่ลอนดอนมิลานแล้วก็จบที่ปารีสฉะนั้นคนที่ไปดูงาน Fashion Week ที่นี่ก็จะมีแต่คนเก๋ๆคนที่แต่งตัวดีๆเท่านั้นที่จะไปดู
ค่ะ
Fashion Week แล้วก็พวกช่างภาพเขาก็จะไปแอบถ่ายหรือว่าขอถ่ายเลย
ขอถ่ายเลย
พวกที่ fashionista ที่เดินทางมาดูแฟชั่นเหล่านี้ครับ
ค่ะ แต่ว่าจะว่าไปแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ที่ต้องไปถ่ายทำกันที่เมืองแฟชั่นเยอะๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าที่เมืองแฟชั่นนั้นผู้คนส่วนใหญ่จะแต่งตัว แล้วก็กล้าแต่งแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่จำกัด
ฮะ
แล้วก็จะไม่มีใครหัวเราะใครด้วยใครแต่งตัวเยอะตัวน้อยเพราะว่าเขาถือว่าคุณเนี่ยมีไอเดียของคุณเอง
อา
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่เมืองแฟชั่นเนี่ยบางครั้งแต่งตัวแตกต่างออกไปอาจจะถูกมองได้
แต่ว่าถ้าใครหัวเราะก็ช่างเขาเถอะครับไม่ต้องไปสนใจใส่ไว้เถอะถ้าคุณใส่แล้วคุณรู้สึกสบายตัวเพราะว่ามันเป็นตัวเราไม่ใช่ตัวคนอื่น
<laughs>
<chuckles>
ใช่ค่ะเอาละค่ะมาที่คนแรกกันบ้างเลยดีกว่านะคะสำหรับ
ครับ
Global Street ในวันนี้ค่ะ คนนี้แต่งตัวประทับใจเราเพราะอะไรไปดูกันค่ะ
ครับ
คนนี้เนี่ยนะคะรู้สึกว่าเธอจะคุมโทนสีได้ดีมาก
ชอบโทนสีนะรู้สึกเย็นตาเย็นใจดี
เห็นแล้วรู้สึกสบายไหม
สีฟ้านะสบายตาครับ
เห็นไหมคะว่าสีสันก็มีเรื่องก็มีอิทธิพลนะคะกับผู้คนมากขนาดไหนอย่างสีฟ้าเนี่ยใช้ทั้งตัวเนี่ยเพียงแต่ว่าความแตกต่างหรือความโดดเด่นก็คือถึงจะเป็นสีฟ้าทั้งตัวแต่มันเป็นฟ้าไล่เฉดคือฟ้าคนละเฉดกันแถมเนื้อผ้าก็คนละเนื้อผ้าด้วย
ครับ อืมใช่ ครับ
ดูตั้งแต่ท่อนบนจะเห็นว่ามันเป็นแจ็คเก็ตยีนนะคะสีฟ้าๆหน่อยอม blue นิดนึงแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกางเกงที่มันเป็นผ้าพลิ้วๆแบบว่าหรูๆหน่อยเหมือนผ้าซาติน
อืม ครับ
นะคะตัดเย็บเนี่ยแบบว่าเนียบๆเลยเอามาจับคู่กันได้ลงตัวมากทั้งที่มันขัดแย้งกัน
บางทีถ้าใส่สีเดียวกันที่เป็นโทนเดียวกันทั้งตัวเนี่ยมันอาจจะทำให้ดูน่าเบื่อนะฉะนั้น
อืม
เคล็ดลับสำหรับการเลือกสีสันทั้งตัวเนี่ยอย่างเช่นสีฟ้าทั้งตัวเนี่ยก็คืออาจจะข้างบนอาจจะเป็นสีฟ้าโทนหนึ่งข้างล่างก็อาจจะเป็นสีฟ้าอีกโทนหนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นสีฟ้านะจะเป็นสีอะไรก็ได้อย่างสีดำอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ถ้าจะใส่สีดำทั้งตัวก็ข้างบนก็ดำโทนหนึ่งดำเข้มข้างล่างก็อาจจะดำอ่อนอีกเฉดหนึ่งครับ
ดำเข้ม อีกเฉดหนึ่ง ค่ะก็ไล่ระดับสีไปนะคะเหมือนที่เธอใช้ในผ้าพันคอเธอก็อีกฟ้าหนึ่งนะอีกเฉดหนึ่งแจ็คเก็ตยีนก็อีกเฉดหนึ่งกางเกงก็เป็นฟ้าอม
ครับใช่
blue ก็คือเข้มมาอีกนิดนึงแต่ว่าไปโดดเด่นที่รองเท้าเธอใช้สีม่วง
ครับ
เป็นผ้าซาตินเหมือนกับกางเกงอะ
อืม ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนสีไปก็รู้สึกว่ามันมีมิติไหมทั้งๆที่เธอก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะ
ครับ
รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันมี การใช้ไอเดียสร้างสรรค์เลือกของโทนสีที่เขาเรียกว่าเป็น tone on tone นะคะ
โทนสีที่มันดูแล้วมันก็สบายตาด้วยนะบางทีเลือกโทนเย็นเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็โทนร้อนก็ดูดีได้
ใช่ค่ะก็ถือได้ว่าเธอแต่งตัวได้ถูกใจเราเพราะว่าการคุมโทนสีจริงๆเลยนะคะแล้วก็พอมีผ้าพันคอมาพันที่ช่วงคอแล้วแจ็คเก็ตก็ตัวหนาใช่ไหมแต่บ้านเขาเมืองหนาวไงแล้วเขาก็พยายามรวบผมขึ้นไปให้มันไม่เกะกะก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันไม่รกรุงรังแล้วมันก็ดูลงตัวเป๊ะพอดีเลย
อา ครับ หนาว ครับ คือต้องรวบผมด้วยเพื่อที่จะโชว์ชุดไงบางทีถ้าปล่อยผมมาแล้วบางทีชุดผมไปบังชุดครับ
มันไม่เห็น มันก็ดูเยอะไปหมดเลยเนาะดูอึดอัดดูแบบว่าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ก็ลุคนี้ก็เป็นลุคที่แต่งได้แบบว่าเก๋ๆนะคะด้วยไอเดียที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเหมือนเช่นกัน
อา ใช่ครับ ครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะก็ดูดีได้นะครับอือฮึ
ใช่ค่ะรู้สึกมันจะ heavy metal มากเลยนะเนี่ยกระดิ
<chuckles> ไม่เป็นไรกุ้งกิ้งๆครับ
กระดิกไปทางไหนเนี่ยมันก็แบบว่ากุ้งกิ้งตลอดเลยเอาละค่ะคุณผู้ชมคะคราวนี้นะคะเราไปดูคนถัดไปกันบ้างดีกว่านะคะไปดูกันเลยค่ะ
อา ให้เห็นว่าหนักจริง คนที่ 2 ครับ
คนนี้เนี่ยนะคะถูกใจเรามากๆเพราะว่าเธอ
อา ยังเป็นโทนฟ้าอยู่นะ
แต่ว่าเป็นโทนฟ้าที่จับคู่กับสีชมพู
สีอ่อนๆสีพาสเทลอ่อนๆในข้างในแต่ว่าชิ้นข้างนอกนี่จะเด่นสะดุดตามากเลยเป็นสีฟ้าที่ดู
ใช่ค่ะเห็นไหมคะว่ามัน
มันดูจะว่าไงล่ะมัน มันเหมือนมีเหลือบๆมีเหลือบๆฮะเงาๆฮะ
เป็นฟ้าเป็นฟ้าที่เงาเงาหน่อยค่ะเป็นน้ำเป็นคล้ายๆเหมือนฟ้าน้ำทะเลนะคะมีประกายวิ้งวิ้งเหมือนกับเป็นผ้าไหมอ่ะเหมือนบ้านเราเป็นผ้าไหมแต่ว่าเป็นผ้าไหมที่ใช้เป็นผ้าไหมผสมเธอจับคู่นะคะในส่วนของเสื้อแจ็คเก็ตสีฟ้ากับกางเกงนะคะเอวสูงสีชมพูอ่อนแล้วก็เสื้อด้านในเป็นสีขาวง่ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าดูดีเพราะว่าอะไรรู้ไหมเคล็ดลับก็คือว่าการเลือกใช้
ฮะ ครับ
ท่อนบนที่มันโคร่งๆนิดนึงเป็นเหมือน
ครับ
crop jacket นะคะมาใส่เข้าคู่กับท่อนล่างที่มันเป็นเข้ารูปที่เป็นกางเกงเอวสูงแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันดูไม่มากเกินไปเพราะว่าข้างบนมันหลวมแต่ข้างล่างมันเข้ารูปมันก็ทำให้ดูรู้สึกว่า
อืม
เซ็กซี่ในขณะเดียวกันก็ยังดูสบายๆไปด้วย
มีความทะมัดทะแมงด้วยนะดูแล้วดูทะมัดทะแมงก็เป็นอีกลุคหนึ่งที่น่าจะ
ค่ะ
คนไทยสามารถนำไปปรับใช้ได้เพราะว่าก็เห็นผู้หญิงไทยหลายๆคนก็แต่งตัวกันอย่างนี้เยอะเหมือนกันครับ
ชอบเสื้อเธอข้างในที่มันเป็นเอวเหมือนกับว่ามันจะไม่ใช่เอวลอยแล้วมันจะเหนือเอวลอยขึ้นมาแล้วอะ
ครับ ฮะ อืม
มันจะแทบเป็นเหมือนเท่านี้เลยอะพี่เอ็ดดี้ใต้อกอะใต้อกแต่ว่าพอดีว่าความที่มันไม่โป๊เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันใส่กางเกงเอวสูงมากไง
ครับ ใต้อกฮะ อ๋อกางเกงช่วยฮะ
มันเลยปิดขึ้นมา ถ้ากางเกงเอวต่ำไอ้นี่สูงมันจะดูโป๊เลยนี่พอดีว่าเขาจัดเซ็ตได้ลงตัวมากก็แสดงว่าคิดมาแล้วว่าดี
ฮะ ก็เป็นเทคนิคการเลือกกางเกงด้วยใส่ไงใส่ไงก็จะช่วยให้บางครั้งไม่โป๊ด้วย
ใช่
อา
ค่ะเอาละค่ะคนถัดไปกันบ้างดีกว่านะคะคนนี้ค่ะมาเลยคนนี้เนี่ยก็แต่งตัวได้ถูกใจแล้วก็รู้สึกว่ามีไอเดียเป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
คนนี้เนี่ยนะคะเป็นอะไรที่คุมโทนคล้ายๆที่เป้ใส่ในวันนี้
สีน้ำตาล
สีคาราเมลนะคะแล้วก็เสื้อด้านบนเป็นลายเสือ
ฮะ
เป็นลายออกเสือดาวนะแล้วก็พอใส่แบบเนี้ยรู้สึกว่าอยากจะใส่อย่างนี้มั่งก็เลยกลายมาเป็นวันนี้
อืมสรุปว่า นี่แหละกำลังจะถามว่านี่คือแรงบันดาลใจของการแต่งกายของเปเป้ในวันนี้แน่นอนใช่ไหม <chuckles>
<laughs> ใช่ค่ะเพราะกางเกงเป็นกางเกงผ้าที่เป็นทรงสบายๆหน่อยเหมือนจะเป็นกางเกงทำงานเนาะเป็นกางเกงผ้าสแล็กถ้าบ้านเราเรียกแต่ว่าที่ความเก๋มันไม่ใช่แค่เสื้อด้านบนอย่างเดียวมันจะมีอ
อืม ฮะ อ๋อ
c เซสซอรีที่เก๋ก็คือข้อมือของเธอที่เป็นหนังกลีบเห็นไหม
ฮะ
ตรงข้อมือนี่มันจะเป็นสะบัดพริ้วเลยแต่เราหาไม่ได้เราก็เลยเอานี้มาแทน
<chuckles>
<laughs> นะคะ
แต่ที่อยากจะบอกก็คือลายเสือเนี่ยคลาสสิกนะไม่ว่าจะเป็นกี่ปีกี่ปีก็สามารถที่จะใส่ได้ตลอดแล้วก็คลาสสิกตลอดคือเมื่อไม่กี่วันเนี่ยพี่เอ็ดดี้มีโอกาสไปรับ
ใช่ ใช่
ปุ๊กลุกหรือว่าฝนทิพย์วัชรตระกูลมิสแกรนด์ยูนิเวิร์สที่เธอได้รางวัลมาจากเวทีนางงามจักรวาลเธอก็มาถึงเมืองไทยด้วยชุดลายเสือเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วลายนี้อินตลอดไม่มีเอาค่ะนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจของเป้นะคะอีกคนนึงแล้วกันนะคะอีกคนนึงค่ะคนสุดท้ายนะคะปิดท้ายกันอีกนิดนึง
อา ฮะ ครับ